จริงๆแล้วหมามี plan ให้หนูมาเดือนสิงหา แต่ทีเนี้ยได้เลย ถ้าเกิดว่าหนูขายโกโก้ให้หมามีวันนี้ได้ทั้งหมดนะ ให้ได้หมามีทั้งหมดนะ วันนี้2,000ชุดนะ
สอง
หมามีจะไปรับหนู อาทิตย์หน้า โอเคไหม
ครับ
<laughs> อาทิตย์หน้าโอเคไหมล่ะ เอาไหม
เอาครับ
เออ
ครับ
มาหนึ่งสองสามโกโก้นางบีนะคะไม่ต้องขาซื้อสองแถมหนึ่งเด้อมาค่ะ
15 เซน
15เซต
ครับ
กี่บาท
เออ
บาทใช่ไหมครับ
ฮะ
290 บาทใช่ไหม
no 500 580เพราะว่ามันเป็นซื้อสองแถมหนึ่งไงลูก
ซื้อสองเต็มหนึ่งครับ
อ๋อซื้อสองแถมหนึ่ง580
ใช่ครับ
ครับครับ
เออ
มี 12เซน
ว่า
แม่เจ้าย่าล่อเล่นกับ FC เด้อพวกเธอถ้าเกิดว่าฉันนะ ฉันมักผู้ชายคนไหนฉันสิทุ่มเทให้สุดพลังเลย ฉันสิบอกให้หนึ่งห่อมีอยู่10ซอง
ห่อมาอยู่10 ซอง
ครับ ซื้อสองแถมหนึ่ง
ซื้อ แถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่ง 580 บาทครับ
500 เออนั่นล่ะ
เอาเจ้า7เซต
ไปปิดทีวีลูกเสียงทีวีมันเข้า
ปิดแล้วครับ
โอเค เท่าไหร่ไอสติ๊ก
5 เซต
เหลืออยู่5เซตตอนนี้เปิดกี่เซต
ห้าเซตท้ายครับพวก
20
มึงเปิดทีละ20เซต
อะไรอย่างนี้เปิดทีละ 50 เซต
โอเคสิเป็นสองสามเซตคือมึงบอกดิ
ครับ
<laughs> ซื้อแล้ว1เซตขอบคุณมากๆค่ะ
สองเซตสุดท้ายหนึ่งบ่มีแล้ว
แต่ทำ ไมวันนี้หมามีไลฟ์กับหนูอ่ะหัวใจมันขึ้นช้ามากเลยนะตอนนี้ได้แค่13ล้านใจเอง เพราะว่าวันนี้ target ของเรานะก็คือ300 ล้านใจใช่ไหมล่ะ
300 ล้านครับ
ใช่ครับ
ขอเขาสิขอผู้สาว
ฮะ
โอ้3 ล้าน
บ่มีผู้ใด
หัวใจหน่อยได้ไหมครับ นี่เป็น world record เลยครับถ้าทำได้วันนี้เอา
Yes เห็นไหมจะเป็น world record จริงๆ
We did the Thai record actually.
Really?
That's what TikTok say, yeah.
Yes TikTok confirm หมามีมาแล้ววันนี้ว่า
160ล้าน
160ล้านใจที่หมามีไลฟ์เมื่อคืนนี้น่ะ160ล้านใจ เป็นคนไทยคนแรกที่ได้หัวใจในหนึ่งไลฟ์สด
ก็ ใช่เหรอครับ
ใช
อืม่ว่า record เป็นอหย่างไม่รู้
World Record
บ่ฮู้
ยังไม่รู้ว่า World Record เท่าไหร่ แต่ว่า เป็น คนแรกของเมืองไทย อันนี้หมดแล้วค่ะทุกคนค่ะตะกร้าไหนคะอ๋อไอ้สติ๊กเขาเจ้าคำถามหาตะกร้ายัง
เอา แต่กันนี้
hang on step by step เด้อพ่อเด้อ
เอามึงตามกูกูบอกแต่กันนี้เด้
อันนี้เดี๋ยวนางเบย์เปิดให้อีก50เซตนะคะทุกคนกับโปรโมชั่นโกโก้ซื้อ2แถม1เขาเตรียมนิ้วล็อกแล้วนะคะโกโก้ซื้อ2แถม1หนูรู้ไหมว่า
ปักหมุดแล้ว50เซน
ปักหมุดให้แล้วค่ะทุกคนค่ะ50เซตไปกดเอาไว้ค่ะ
เอามึงจะไป20ล้านก่อน20ล้านหัวใจเด้อ
นะคะคือหนูรู้ไหมว่าแฟนๆทุกคนในประเทศไทยอ่ะ
เอามึงเกือบได้บ่
ครับ
เขาอยากเห็นพวกหนูกลับมามากเลยรู้ไหมลูก
ครับผมก็อยากกลับมามากเลยครับอยากกลับมาเล่นสงกรานต์ด้วยเนาะในเมืองไทยเออสนุกมาก
เออ เออขัดเนาแล้วเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะมือเจ้าเอ้ยลูกฉัน
ครับ
เนาะ
เออ
ซื้อซื้อซื้อดีใจเออมาค่ะ เขาถามแล้วทีนี้เขาอยากเห็นหนูอ่ะไปเข้า University ด้วย
ไปโรงเรียนอะไรครับไปเรียนอะไร
ก็อยู่แถวแถวบ้านในกรุงเทพหรือว่าอยากเรียนที่ไหน
ไม่รู้ครับ โรงเรียนบ้านละมงครับเออ
โอ้ยอยากเรียนโรงเรียนบ้านละมง <laughs> โอ้ยลูกกูอยากไปโรงเรียนบ้านละมงมาสัน
เอา อีก 3 ล้านหัวใจ
เออ
เออเนาะเออเอาน้องเจษหนูเจษเขาไลฟ์ของเขาอยู่ แฟนๆบอกว่าหนูเจษอะไปเปิดช่องถ้าเกิดว่าขายหมด2,000 ชุดมามิก็จะไปรับหนูอาทิตย์หน้านี่แหละ
ครับ
ไม่ต้องรอนาน
อีหลี
เออถ้าหนูเจษเขาเป็นโอไปดูแล้วอ่ะมาไหม
เด็กๆมีพาสปอร์ตเด้
อะไรนะ
โอไปดูโทรศัพท์หนูเจษอันนี้โอไปดูทำไมเขาแบนแล้วเขาบอกว่าเจหนูเจษยังไม่อายุ18ครับ
บอก
ครับ
เออก็ไม่เป็นไรลูกรถไฟขอบคุณค่ะสำหรับรถไฟอ่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะป้าดพระเจ้าขาขอบคุณนะคะ
เอา 35 เซต
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะป้า
ขอบคุณหลายๆเด้อให้ของขวัญครับ
ดขอบคุณจากใจจริงค่ะมือเจ้าขาขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้มือเจ้าปาติโทรถไฟเท่าใดฮึ
Can you do a battle with Austin or no?
นะคะ มึงอย่าให้กู battle กับลูกลูกสีห้องไห้กูสีสนะ
เออ <laughs>
มึงอย่าให้กู battle หรือ ตนลูก
I want to see. I never play that.
อย่าฟ้าวนี่ขายของก่อนมือนี่
อ้าว 35เซต32เซตสุดท้าย
32 เซตค่ะป้าเปิดให้50 เซตขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้นะคะ
โอจะไป university
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย battle กันก็ได้เอาไหมล่ะเอามือเจ้ากดหัวใจมาให้แน่เร็วๆค่ะตอนนี้18
อืม
ล้านใจแล้ว ของนางบีอ่ะ
อ้าวมีหัวใจใหญ่เบิ้ง
ขอบคุณสำหรับหัวใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะมือเจ้าขาขอบคุณมากๆเลยนะคะทำรสชาไทยได้เลยค่ะมือเจ้านั่นก็คือตามที่หมามีได้บอกแฟนๆไปว่าวันนี้นางบีมาเปิดโปรโมชั่นโกโก้ซื้อ2แถม1เพื่อที่นะคะอันนี้คือบอกกันแบบตรงๆเลยนะคะมือเจ้าขา
30 เซตหมูเจ้าเอา
นั่นก็คือนางบีต้องการที่จะได้เงินไวๆไปรับลูกเนาะมือเจ้าเนาะถ้าเกิดว่าได้ค่าตั๋วเครื่องบินได้ค่าอะไรหลายๆอย่างจังซี่เนาะนางบีก็จะไปไวค่ะมุเจ้าขาตอนนี้19
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ล้านใจแล้วขอบคุณมากๆค่ะ
อีก 280 ล้านอีก
ครับ
ครับ
divide by 40,000
เขาไป university จะไปเรียนอะไรครับ
เอาก็มาเรียนกอไก่ไง
เออ โอ้รู้แล้วกอไก่รู้
25เซต
เอาท่องดูซิเอาท่องดูซิเหลือ25เดี๋ยวอย่าเพิ่งท่องอย่าเพิ่งใครอยากได้ยินออสตินท่องกอไก่
เป็นอย่าง
ทำไม่ได้ครับผมลืมแล้ว
ท่อง ท่องกอไก่ขอบคุณสำหรับต้มยำค่ะใครอยากได้ยินออสตินท่องกอไก่มาค่ะมือเจ้าขา
ขอบคุณให้อาหารเด้ อ เป็นอย่างทองของไก่
อีก 30เซตค่ะอยู่ในตะกร้าซื้อ2แถม1
ฮะ What is that?
ท่องกอไก่ is mean cal กอไก่ขอไข่ like ABC like that
อ๋อ
เออ but in Thai language เออนะคะจุดกดจนปวดนิ้วแล้วเอาเร็วๆเออโรงเรียนหนูเจสกับหลวงพ่อตอบกลับมายัง
20ล้านหัวใจแล้ว
นางบีไปวันพุธค่ะนะคะไปดูโรงเรียนวันพุธ20 ล้านใจแล้ว
เอ้าอีก280ล้านเด้อ
ไหนไหนเมื่อวานนี้ตอนที่ มามีบอกว่าจะได้มาเร็วๆน้ำเสียงเป็นยังไง
ฮะ
อาการดีใจทำยังไงเมื่อวานนี้
ดีใจมากเมื่อวาน
บอ
ครับ
ดีใจยังไง
เนี่ย
เอ้ยเนาะพระเจ้าเอ้ยเนาะ อ่ะมากดหัวใจให้นางบีหน่อยค่ะทุกคนค่ะของหนูได้กี่ใจแล้วตอนนี้ ว้ายรถไฟมาอีกแล้วขอบคุณค่ะ
อันนี้เกือบ 2 ล้านแล้วครับมาไม่
ขอบคุณค่ะ ฮะ
เกือบ2 ล้านแล้ว
เกือบ2 ล้านกระจอกของมามีได้20 ล้านใจแล้วเว้ยเอามือเจ้าขานั่งบีแข่งกันกับออสตินค่ะตอนนี้
ก็
เด้อนะคะ
20ล้านแล้วดิ
กี
การก่อนใช่ไหม่ครับ
คะคุณพ่อตอนนี้
แข่งกันกับมาไม่เลยชนะมาไม่เลยครับเอ้า
เป็น เป็น
อะไรนะ
ชนะมาไม่เลย
ความ
ทำให้มาไม่กระจอกเลยครับความจริงความจริงครับ
จริง หนึ่งห่อมีอยู่10 ซองนะคะทุกคนค่ะสำหรับโกโก้ของน้องบีหนึ่งห่อมีอยู่10
24
ซองค่ะตอนนี้เหลือ24เซตในตะกร้าค่ะ24เซตในตะกร้านะคะมุเจ้าขาขอบคุณมากๆเลยครอบครัวนี้น่ารักจังขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ว้าวออสตินมี30,000คนเบิ่งไลฟ์สด
ออสตินมีอยู่30,000 มามีอยู่
มันบีกับไอซิติกมี49,000
41,000มุเจ้าขามา
โอ้นอกมาไม่ไลฟ์ก่อนโอ้รอก่อนครับมาไม่ไลฟ์ก่อนโอ้ก็
โอ้เป็นเทปหนึ่งเนี่ย
ไลฟ์ก่อนก็ไลฟ์ก่อนไม่กี่นาทีหรอก
เฮ้ยไลฟ์ก่อนนี่เกือบ30 นาทีเนาะ
ความ 30 นาทีอ้อ ขอบคุณนะคะพระเจ้าค่ะอาผู้ใดไปช่องบักออสตินเดอร์กูสิกดบอกให้เบิร์ดมึงเข่าช่องนี้บ่ได้อีกเด้
ถ้ามากดช่องโอ้เท่ที่สุดในเมืองประเทศไทยเลยครับ
ไม่ได้เนี่ยจะต้องมาขายโอ้ยขอบคุณสำหรับดนตรีด้วยนะคะพระเจ้าค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อามูเจ้ากดหัวใจแห้งๆเด้อ300อีหยัง300ล้านบ่
เออ
300ล้าน
นะคะมาค่ะมือเจ้าขา อ่ะมือเจ้าโกโก้หนึ่งห่อมีอยู่10ซองตอนนี้นะคะอยู่ในตะกร้า20เซตสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะมือเจ้าโดนะคะ <laughs> ใครที่ไปช่องนู้นนางบีแบบ บล็อกนะมือเจ้าเนาะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอา 19เซตมูเจ้า
เหลืออยู่19เซตค่ะเหลืออยู่19เซตนะคะมือเจ้า รักออส
เอ้ยฮัลโหล
เทแรงเทอ้อ
เอ้ยฮะ
ออสตินได้ปลาวานป้าดได้ปลาวานนี่หลีเหรอลูก
เออขอบคุณครับ
ใครให้อ่ะ
เอามาทอดกิน ครับ
เอามาทอดเอามาทอดขอบคุณนะคะ
มาก่อน
เอามาทอดที่
อย่าลืมนะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนส่งของขวัญให้เราจะเอาไปทำบุญไม่ว่าจะเป็นช่องของลูกไม่ว่าจะเป็นช่องของนางบีนะคะเราเอาไปทำบุญหมดเลยค่ะกับเงินของขวัญที่ส่งมาให้นะคะส่วนเงินที่น้องจะได้ใช้นะคะนั่นก็คือจากการขายของน้องมือเจ้าเนาะเดี๋ยวนางบีแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ลูกนะคะมือเจ้าขา
อีช่างมาลูกสาว บ่มีอินเทอร์เน็ตอีกแล้ว
นะคะเหลือ20เซตนะคะสำหรับโกโก้ซื้อ2แถม1ค่ะมือเจ้าขาเด้อโกโก้ซื้อ2แถม1ค่ะเมียนค่ะอุ้ยขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้ เด้อขอบคุณจากใจจริงค่ะมือเจ้าขาถ้าเกิดว่าตามที่นางบีบอกเนาะถ้าเกิดว่าขายโกโก้ได้ 2,000 ชุดวันนี้นะคะนางบีเองก็จะไปรับลูกอาทิตย์หน้าแล้วกัน
ซื้อเลยนะครับไปช่องหมาไม่เราซื้อโกโก้ให้โอเลยให้โอมาประเทศไทยเร็วๆเลยครับ
มามีรักหนูที่สุดเลยลูกเวลาหนูพูดแบบนี้น่ะ
18เซตมูเจ้า
เลอ มามีรักหนูมากเลยเวลาหนูพูดแบบนี้มามีชื่นใจจริงๆเลย
อยากกลับมาแล้วเนอะเอออยากกลับมาประเทศไทยเลยอ่ะ
เขาอยากกลับบ้านหนูก็บอกสิว่าหนูอยากกลับมามากน้อยแค่ไหนหนูก็บอกพี่ๆเขา
อยากกลับมาแล้วไปเล่นสงกรานต์เออ
เป็นฉลาม
ขอบคุณค่ะ
บ่เป็นฉลามบ่
โอ้ยได้ป่าวันได้ป่าวันขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอา 15เซต ปักหมุดอีกหนึ่งเทื่อเด้อ
ปลาวานได้เท่าไหร่อะทุกคน ปาดเอาไปเฮ็ดบุญได้นี่มือเจ้าขา
ไม่รู้ อีหลีสิเฮ็ดบุญเด้
แมนค่ะ
เอาหมู่เจ้า30ล้านหัวใจนางบีสิเฮ็ดบัตเตอร์กับออสตินเด้อ
ทำยังไงอะ
50ล้านบ่
นี่ขายเหลืออยู่แค่ 10 เซตในตะกร้าค่ะสำหรับโกโก้เด้อมือเจ้าเด้อนะคะสำหรับโกโก้ก็คือ
30 ล้าน 30 ล้าน 10เซต
2ถ้าเกิดว่าขายไป 2,000 ชุดนะคะสำหรับโกโก้ซื้อ2แถม1ถ้าขายไป 2,000 ชุดเด้อมือเจ้าเด้อ เฮาสิได้ กำไรจากบาทบ่ได้หลายบาท
อืม
อุ้ยไอ้สติ๊กยังบ่ทันได้แค่ค่าแท็กซี่จากนี่ไปสุวรรณภูมิ2,000 ชุด 2,000 ชุด ได้แค่ค่าแท็กซี่จากบ้านตรงนี้นะคะ ไปสุวรรณภูมิแหม <laughs> ออสตินคศ04ถูกต้องค่ะ
ซื้อเลยมาไม่บอกแค่ขายหมด ขอบคุณครับโอ้ส่งรถไฟมาให้โอ้มาไม่
รถไฟนั่นแหละ รถไฟก็ไม่เป็นไรลูก
เออ รถไฟไปเลยนั้น
รถไฟนั่ง ได้จากกรุงเทพไปสุรินทร์อยู่ ขอบคุณนะคะ
เออ
เอามี
ออสตินปักตะกร้า
สามเซตสุดท้าย
ออสตินปักตะกร้าไม่ได้ค่ะ อุ้ยได้หงด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอะไรให้ ของขวัญเป็ดเด้อ
หงหงอยาวาเป็ดหงหง
อ้าวหงหงหง
จ้ะหงหงกับมันสีสงาอยู่
เออ โอเคเข้าใจแล้ว
สี่เซตสุดท้ายในตะกร้าค่ะมือเจ้าขา
หนึ่งเซตสุดท้าย
หนึ่งเซตสุดท้ายค่ะมามีว่าไงคะคุณโอนะคะ สวัสดีค่ะ PK หน่อยแม่ PK คืออะไร แล้วตอนนี้คุณไม่ได้ PK เหรอ PK มันคืออะไร PK คือหยัง
บ่มีแล้ว
หมดแล้วค่ะมือเจ้าขา เบิดแล้วค่ะ
เออ
ครับบ่มีแล้ว
ใครมาเนี่ย
ฮะ
ดูอะใครมา
ใคร ขอบคุณสำหรับโกโก้นะคะมือเจ้าขา
บ่มีแล้ว
ไหน
เออทุกคนกดหัวใจเราได้ไหมครับ10 ล้านหัวใจเร็วๆต้องชนะมาไหม
เออมือเจ้าขาเอามือเจ้าได้ตอนนี้ได้แค่ 23 ล้านใจเองนะ
ต้องชนะมาไหมแล้ว
ไป 30 ล้านเร็วๆหมู่เจ้า
ชนะมาไหมครับ
30 ล้านค่ะมือเจ้าขา
สิเฮ็ด battle เด้อ
เออ30 ล้านใจค่ะ
นางบีกับไอสติก vs อสตินกับนิวเจตเด้อ
เมียนค่ะเอาตอนนี้หมดแล้วนะคะ
เออ
ทุกคนค่ะสำหรับโกโก้ของนางบี
ไม่มีแล้ว
นะคะ ขายไปได้เป้าหมายของเราวันนี้คือ2,000ชุด นะคะ2,000ชุด แต่ตอนนี้ขายไปได้แล้วนะลูก50ชุด ใช้เวลาไลฟ์มาครึ่งชั่วโมงขายได้50ชุดลูก
โอเค
แล้วคิดว่ามึงจะได้กลับมาเมืองไทยตอนไหนเนี่ย
เออไลฟ์ถึงตอนเช้าก็ได้ครับโอ้ไม่ต้องไปทำงานพรุ่งนี้
ปฏิโท โอปฏิโท มันก็เห็ดบาปกูแท้น้องก็อยากกินน้องเขาเมก็ไม่ได้กิน
ไลฟ์ถึงตอนเช้าเลยมาไม่ต้องนอน ไม่ต้องกินข้าวครับไลฟ์ถึงตอนเช้าเราก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกันครับ
ไม่คือหมามีอ่ะหนูเข้าใจไหมว่าตอนนี้หมามีคุยกันกับ ทางพ่อของหนูคือไม่มีปัญหาแล้ว แต่ทีเนี้ยทำไมหมามียังไปไม่ได้ ก็เพราะนี่แหละ หาเงินอยู่ลูก ซื้อตั๋วเครื่องบิน จ่ายค่าโรงเรียนน้อง
ครับ ครับ
หลายอย่างเด้อนะคะมือเจ้าขาเจสสิก้า everyone ask where are you say hi to them สวัสดีค่ะ ถือแต่ถังน้ำแข็งอยู่ตรงนั้นแหละลูกหมดแล้วนะคะมือเจ้าขาเอาไอสติ๊กเปิดมาให้อีก
กินน้ำแข็งบ่
เปิดมาให้อีกไอสติ๊กไม่ต้องเปิดหลาย เปิดเท่าละหน่อยๆก็ได้ไอ
โอเค
อันนี้ไปดูยังไงเนี่ย แล้วทีนี้ไปดูยังไง
Eat yet? Yeah.
เอา
โอ้ยแบบออดคนเบิงมึงแต่งบัก42,000
เปิด เปิดแล้ว
ที่เบิงกูละ36,000อหย่างนี่
เออทุกคนต้องชนะมาไหมเอาเอา
44,000 ออสติน คนดูออสติน 44,000คนดูนางบีแค่37,000น่ะ
เฮ็ด battle เร็ว
เออนะครับ เราเนี่ยชนะ record มาไม่เมื่อวานอ่ะโอ้ตลกมากเลยครับโอ้จะหัวเราะ
ๆโอ้ record เมื่อวันเป็น
อะ มาไม่วานนั้นเออ
86,000 เด้
Record ของมามีเมื่อวาน86,000เว้ยกูจะบอกให้
อืม
โกโก้ให้นมลูกกินได้ไหมคะนางบีกินค่ะสำหรับโกโก้ของนางบีนะคะพระเจ้าค่ะอ้าว1 2 3ตอนนี้มีอยู่19เซตในตะกร้าค่ะทุกคน
ปักหมุดแล้ว
เหลืออยู่19เซตในตะกร้านะคะทุกคนค่ะซื้อ2แถม1ค่ะซื้อ2แถม1เด้อมือเจ้าเด้อซื้อ2แถม1ไปเลยค่ะ
เออมาดูของเยอะมาเยอะมากเลยครับเอ้าต้องชนะอันนี้หัวใจมาไม่เมื่อวานทุกคนกดหัวใจให้โอ๊ตเลยนะครับ
Battle เนี่ยมันต้องกดตรงไหน
Now ask Austin, you know how to do.
ฮะลูก battle เนี่ยเราต้องกดตรงไหนอ่ะ
Battle
ใช่แล้วทีนี้เดี๋ยวมามีต้องถามก่อนว่าถ้าเกิด battle น่ะเราจะขายของได้ไหม
โอ้ไม่รู้ครับ
มันขายของได้ไหมคะทุก คน
How to do? We don't know how to do.
ทำยังไงอ่ะ
เจ็ด
อ้าว now ตัดแล้ว
ไป
ขายของด้วยอย่าลืมซื้อของเด้อ
เอา เอามาเจ้ากดให้นางบีไอสติกเด้อ
ซื้อโกโก้ค่ะซื้อโกโก้
เออ
กดให้นักปีไอสติ๊กค่ะบ่ต้องไปกดให้บอสไปสีชมพูไปเลย
เอาพวกเราจะชนะเราไม่จะชนะ
สีชมพูไป
ไป
เราไม่
สิไป
ไป ไป
หาลูกอาทิตย์หน้าเด้อ
เอา
เออ
เอา
เออ
สีชมพูชนะไปหาลูกอาทิตย์หน้าค่ะ
เอาแล้ว ชนะเราไม่ครับเพมาไม่ได้ไหนทุกคน
ไม่ได้มือเจ้าขาสู่เขาค่ะสู่เขาอันนี้คือแบบ
เออ เออ
เขาทำแล้วได้อะไรอ่ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนกระบอกหูคือกันเนาะมือเจ้าเนาะเออนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ เออทุกคน
ก็ ซื้อ2แถม1 ไปกดในตะกร้าค่ะมือเจ้าขา
ส่งมาให้เลย ต้องชนะแบบนี้ครับ
เด้อ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมาให้ต้องชนะมาไม่
มามีเองก็ต้องชนะลูกค่ะทุกคนค่ะแม่นี่เป็นผู้เสียสละหาเงินยังลูกโอ้บัดนี้
แพ้ไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรทางนู้นมีหนูเจฟกับออสตินไม่เป็นไรทางนี้มีเจเดน ทั้งพีมิเจเดน
จะได้ร้องให้
นะคะได้ของขวัญขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะโกโก้เหลืออยู่ในตะกร้าแค่เพียง5เซตเท่านั้นค่ะ
มื้อเจ้าก็ให้ใจเด่นเด้อใจเด่นหงหายเด้
ครับ มาให้นะครับ เออจะชนะมาไปแล้วเอา
โอเคเดี๋ยวให้ลูกกินนมก่อนนะแป๊บนึงค่ะไอสติ๊กคุ้มอยู่เนี่ย
ครับ นี่
เดี๋ยวให้น้องกินนมก่อนลูกน้องไม่ได้กินนมมาหลายชั่วโมงแล้ว
มันจะขึ้นมาไหมไม่คิดว่าอะไร
เป็นว่าโอ้ลูกตนกูเด้
เอามื้อเจ้าเร็วๆ
ลูกไงก็ต้องเลี้ยงลูกน้อยก็ต้องเลี้ยง
ทีมนางบีไอสติกเด้อ
มันได้อะไรเนี่ยไอ้ battle แบบนี้น่ะมันได้อะไรมามีงงมาก
อ่ะคือสิไป
ครับ
กดเด้อ ก็ให้นางบีเอ้า
ทำแค่หนึ่งครั้ง มันก็ตอนคนส่งของขวัญมาให้มาไหมครับมันก็ขึ้น
โอ้ถ้างั้นเรา
กับ
เอาเร็วเร็วมือเดียวนางบีไอสติ๊กมี30,000แล้ว
นี่ไงลูกงบอยู่พี่
อ๋อขอบคุณครับที่ถึง10 ล้านนะครับแล้วไป20 ล้านพวกเราต้องเอา20 ล้านนะครับ
นางมีได้27 ล้านแล้วค่ะตอนนี้
เอาต้องชนะมาไหมครับต้องถึง20 ล้านต้อง เยอะกว่ามาไหมวันนี้นะครับแพ้ไม่ได้นะครับ
สีชมพูสู้สู้สีชมพูสู้ตายสีชมพูไว้ลายสู้ตายสู้สู้โกโก้ซื้อ2แถม1หนูเจ็ด you got band
สองเซตสุดท้าย
2เซตสุดท้ายค่ะอ้ายพระเจ้าขาเร็วๆค่ะ27 ล้านใจแล้วน้องบีขอ30 ล้านใจหน่อยค่ะ
No, no, it's บ่มีหัวใจเด้
มีน้องพระเจ้ากดมันก็ขึ้นอยู่ได้ไอ้สติ๊ก
เอ้า when I got is got the
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะโกโก้ช่วยในเรื่องอะไรพูดไม่ได้ค่ะมือเจ้าขาบอวิลีเลยค่ะวอลบได้นะคะน้องมือเจ้าขาขอบคุณมากๆค่ะกูสร้างหลายเด้อทีมสีฟ้าน่ะกูไม่ชอบเลย
สีชมพูกับสีฟ้า เออเอาปิด
เออปิดไลฟ์สด
บ่มีแล้ว
หมดแล้วค่ะสำหรับโกโก้หลวงพ่ออยู่ไหนอะลูกหลวงพ่ออยู่ไหนเจสสิก้า where is your
เล่นเกมครับเขาก็เล่นเกมของเขาครับ
brother เอ้ยมามี40,000คนดูแล้วเด้อจะบอกให้
ก็ซีไม่เล็ก
เออเท่าไหร่
อ๋อ โอ้เกือบจะถึง60,000แล้วครับ
ว้าว โสมาเบิ่งกูแม่
เอ้า มึงบ่เห็น
<laughs> เอาทุกคน20 ล้านหัวใจครับเกือบจะถึงแล้วกดให้หน่อยครับกดให้หน่อยเกือบจะถึง20 ล้านหัวใจแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ยังไม่เกือบถึงแต่ว่ากดเร็วๆเลยนะครับ
นางบีขอ30 ล้านใจค่ะมือเจ้าขา
อันนี้บ่มีแล้วบ่มีแล้วโกโก้บ่มีแล้ว
ตามหลวงพ่อเดี๋ยวซื้อ10 ชุดหนูเจส If they say if you go ask หลวงพ่อ to come to do live they will buy 10 set.
ก็ gotta get Jensen
Hurry up เออไป
วิ่งเลยเอา
เอา
หลวง
เอ้า
ซอย
พ่อจะมาแล้วนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งขวัญมาให้จะชนะมาไม่ง่ายมากเลยนะครับ
นะเห็นบ่ ไอ้สติ๊กบอก
ไม่ใกล้เลยดันเรือ
ถ้ากูเฮ็ดได้สิไปหาลูกอาทิตย์หน้า บ่มีผู้ใดบอกที่
มาไม่เป็นไรครับกระจอก
ว่าลูกบักภาคว่ากูกระจอก
บ่มีแล้วบ่มีแล้ว
หมดแล้วค่ะสำหรับโกโก้ทุกคนขาฟังออสมึงอย่าพูด ฟังหมามิโอเคโกโก้ซื้อ2แถม1นะคะในตะกร้าหมดแล้ว